ใครจะลอยมาจากไหนกูไม่สนสปงสปชนพัทยา
นี่ คุณครับ เปิดเช้ามาก็เจอแล้วนะคลิปนี้แสลงใจเหลือเกิน เอางี้ดีกว่า โตโตกันแล้วนะ คุณก็โตแล้ว พวกเราทุกคนก็โตแล้วนะ ไม่ชอบใคร ไม่พอใจใคร ไม่ถูกใจใคร ระบุชื่อไปเลย เอาให้ตรงๆตัวไปเลย ผมเชื่อว่าถ้าคุณระบุชื่อตรงๆตัวไปเลยเนี่ย คนที่คุณไม่ชอบไม่ถูกใจเนี่ย เขาก็น่าจะเคลียร์ใจกับคุณนะ ตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตกอะไรนะฮะ มันถึงกันหมดแล้ว มันเป็นพี่น้องกันหมดแล้ว อย่าสร้างประเด็นให้มันเกิด เรื่องราวลุกลามใหญ่โตฮะ ผมเนี่ยครับ กุ้งสอบปอ คุณไม่ชอบใคร คุณระบุตัวไปเลย ในสปเนี่ยใคร เดี๋ยวผมจะไปตามมาจัดให้คุณเอง หรือถ้าคุณไม่ชอบใครที่ชลบุรี คุณระบุตัวไปเลย พวกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผมอยู่ทางนั้น เดี๋ยวผมจะไปตามตัวมาจัดให้คุณเอง โอเคนะครับ อย่าถึงกับยกภาคยกจังหวัดอะไรกัน เพราะว่าทุกคนต่างเป็นพี่น้องกัน ระบุไปเลย ไม่ชอบใคร ครับ โอเคนะฮะ โตๆกันแล้วฮะ